สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา เล่าเรื่องเกี่ยวกับยักษ์บรรลุธรรมในสมัยพุทธกาลนะครับ วันนี้จะเล่าเรื่องเกี่ยวกับยักษินีนะ เราเคยรู้เรื่องราวหลายๆเกี่ยวกับยักษินีมาก็ อย่างน้อยๆก็3พระสูตรนะครับ คือพระสูตรแรกก็คือเกี่ยวกับ ยักษินีเข้าไปสิง แม่โคไม่ใช่สิโคแม่ลูกอ่อนนะโคแม่ลูกอ่อนแล้วก็ไปขวิดท่านพาหิยะทารุจีริยะตายหลังจากที่ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์แล้ว พระสูตรที่สองก็คือ ยักษินีเข้าไปสิงแม่โคอีกนั่นแหละ แล้วก็เข้าไปขวิด ท่าน สุปปพุทธะนะตายหลังจากที่ได้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันแล้ว ส่วนกรณีที่3ก็คือ ยักษินี นะเข้าไปสิงแม่โคอีกนั่นแหละ แล้วก็ไปขวิด โจรขาวแดงตายนะหลังจากที่ได้ฟังธรรม จากพระสารีบุตรแล้วก็ได้ อนุโลมขันติ ได้ถึงสังขารุเปกขาญาณคือเป็นญาณ โลกียญาณยอดโลกียญาณนะฮะอันนี้เรื่องราวหลายๆของยักษินี วันนี้จะมาเล่าเรื่องราวดีๆของยักษินีบ้างที่ ได้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันแต่นี่คนละตนกันนะฮะคนละตนไม่ใช่คนตัวเดียวกัน เรื่องราวนี้จะปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่15นะ สังยุตตนิกายสคาถวรรค ชื่อพระสูตรว่า ปุนัพพสุสูตรนะครับ เรื่องราวโดยพิสดารปรากฏในอรรถกถา พระสูตรเดียวกันนี่แหละนะครับ คือเรื่องมีอยู่ว่า นางยักษินีตนเนี้ย อุ้มลูกสาวลูกสาวชื่อว่าอุตรานะแล้วก็ จูงลูกชาย ลูกชายชื่อว่า ปุนัพพสุนะฮะ ไปแสวงหา อุจจาระปัสสาวะ นะน้ำมูกน้ำลาย แถวๆพระเชตวันนั่นแหละนะ ซึ่งวันนั้นพระพุทธเจ้ากำลังแสดงธรรม ให้ภิกษุทั้งหลายฟัง ภิกษุก็ทั้งอยู่กันเยอะนะฮะนางก็เดินไปเอ๊ะทำไม เงียบจัง สถานที่แห่งนี้น่าจะมี อะไรกินบ้าง หมายความว่ามีน้ำผึ้งน้ำอ้อย อะไรพวกเนี้ยที่เขาต้องทำหกนะฮะถึงจะได้ นางก็เลย จะเข้าไปข้างในนั้นนะฮะ เพื่อที่จะไปแสวงหาของกินนะ แล้วก็จูงลูกไปอุ้มลูกสาวไป แล้วก็เข้าไป ใน พระเชตวัน เดินเข้าไป <coughs> หลังจากที่นาง พาลูกไปถึง ประตู พระเชตวันแล้ว ยักษ์นะยักษ์ที่อารักขาอยู่ที่ประตูนั้นเห็นอุปนิสัยของนาง ก็ได้ปล่อยให้นางเข้าประตูไป นางก็เดินไป ก็ไปเห็นภิกษุกำลังฟังธรรมอยู่ ซึ่งตอนนั้นพระพุทธเจ้ากำลังทรงเทศนาเรื่องเกี่ยวกับคุณของพระนิพพานนะครับ เพื่อให้ภิกษุได้เห็นโทษของขันธ์ห้าและเห็นคุณของพระนิพพาน เมื่อเห็นโทษของขันธ์ห้าเห็นคุณของพระนิพพานภิกษุนั้นก็จะ เบื่อหน่ายในขันธ์ห้าเบื่อหน่ายและคลายกำหนัดแล้วก็จะ เพื่อที่จะได้บรรลุธรรมนะครับ คราวนี้ ภิกษุเหล่านั้นก็นั่งเงียบไม่ ขยุกกระดิกไม่แบบไม่ดื้อไม่เล่นหัวอะไรกันนั่งฟังธรรมโดยเคารพ เหมือน เปลวเทียน ที่ดี ที่นิ่งสนิท ในไม่โดนแสงลมไม่โดนแสงลมไม่โดนสายลมขออภัย แล้วทีนี้ นางเมื่อทีนี้พระพุทธเจ้านะพระองค์ก็ทรง เทศนาให้บริษัทฟังก็จะทรงทราบอุปนิสัยของบุคคลที่จะบรรลุธรรม เมื่อพระองค์เห็นนางยักษินีนี้เข้ามาก็ ทรงเปลี่ยนพระเทศนาใหม่เป็นเทศนาเกี่ยวกับเรื่องอริยสัจสี่ ให้นางฟัง ให้นางได้เสพ พระสัทธรรม เมื่อนางได้ฟังธรรมเสร็จ พระพุทธองค์เทศจบ นางก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันนะพร้อมด้วยลูกน้อยคือลูกชายนะ ส่วนลูกสาวที่อุ้มมานั้นยังเล็กเกินไปนะลูกสาวที่อุตรานั้นยังเล็กเกินไปก็ไม่ได้บรรลุธรรมอะไร หลังจากที่ได้บรรลุธรรมแล้วนางก็ได้ทิพย์ สมบัตินะฮะร่างกายที่เป็นฝีเป็นหิด ก็หายไปอันตรธานหายไปเลยนะฮะ แล้วก็ได้ สิงสถิตอยู่ในต้นไม้ แถวเชตวันนั่นแหละครับ นี่เห็นไหมจากยักษ์นะ จากยักษินีมาบรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันนะมีทิพย์สมบัติกิน มีเสวยสุข ดีกว่าอัตภาพเดิมเยอะนะตรงนี้ก็ขออนุโมทนากับนางด้วยทุกวันนี้ต้นไม้นั้นไม่อยู่แล้วไม่รู้ว่านางไปอยู่ที่ไหน <laughs> เพราะมันผ่านมาหลายพันปีแล้ว นะครับ EP นี้ก็คงจะจบเท่านี้นะครับเพราะว่ามัน จำเนื้อความได้ไม่เยอะผมไม่ได้อ่านนะผมเล่าให้ฟังนะครับ <laughs> เดี๋ยวพี่หน้าเจอกันใหม่ครับ สาธุสาธุครับ